ลูกจะมาเน้นให้หรืออันนั้นให้ก็มาพิจารณาเบิ่งใส่กับเลขคำนวณ
อืม
คือว่าบนจะเป็นบนล่างจะเป็นล่างบ่บนจะบ่ลงล่างหรือล่างจะบ่ขึ้นบน แต่ว่าเลขคำนวณที่ว่าลูกเฮ็ดมา
บนล่างชัดเจน
แม่นว่าบนล่างชัดเจน แต่ว่าก็ต้องกลับไปนำนะแต่ว่าพูดถึงว่าล่างเป็นล่างบนเป็นบน
78345เลขห้าตัวเนาะ
ครับ
ให้ว่าเอาง่ายๆคันประกอบถือก็สิเป็นสามตัวบนสองตัวล่าง
ไอ้ <coughs> ว่า แม่นว่าง่ายๆว่าพ่อเห็นเป็นเลข5บ่ แต่ลูกว่าเป็นเลขเก้าพ่อ
เฮ้ย บ่
เพราะว่าหามันแอวยาวโพด
โอ้มันแอวยาวเนาะแม่นแม่นแม่นอาจารย์แม่น
แม่มันแอวยาวมันเยอะน่ะ
ไว้ว่าเก้าเปิดหัวพ่อ
อืม
เก้าแบบนี้ เก้าคิดว่าเก้าแบบนี้
อืมเก้าเปิดหัวติ
แม่นเก้าเปิดหัว
อืมคันบ่แม่นเลขห้าก็สิเบิ่งเป็น94387ซั่นตัวเนาะอาจารย์เนาะ
แม่นพ่อแม่น
อืม
เนี่ยไว้ว่ามาเบิ่งใส่กับเลขคำนวณมันก็มีทั้ง4ทั้ง8ทั้ง3ทั้ง4 <coughs> แล้วก็68นี่ก็ไว้ว่าเลขเก้ากับเลข6มันก็ตัวเดียวกันก็มี 68พร้อม
อืม
มันตรงกันกับเลขคำนวณแหละ ที่ว่าตรงกันอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าลูกฝัน
อืมอาจารย์ฟันแล้ว
แม่นฝันก่อนจะเฮ็ดเลขคำนวณหรือจะเฮ็ดขันน้ำมนต์ฝันว่านั่งอยู่หน้ากุฏิหลังนั้นแหละ
ครับ
หันหน้าไปทางวัดแล้วหันหน้ามาทางบ้านปู่บ้านย่านี่แหละ
ครับ
การเห็นเลขตัวเลขลอยมาเพราะว่าลูกก็บ่เคยฝันแบบนี้จักเทื่อ
ครับ
เห็นตัวเลขลอยมาลอยมามาหยุดอยู่ข้างหน้าตัวเลขตัวใหญ่ บ่ตัวน้อยๆจังซี่
อืม
แต่ตัวเลขที่ว่าเห็นในความฝันนั่นเป็น9934แล้วบัดนี้ในขันน้ำมนต์มีทั้งสามตัวเลยในที่ว่าในความฝัน
อืม
ในขันน้ำมนต์นั่นที่เฮ็ดออกมามีทั้งสามตัว ลูกจึงมัก แต่ว่าถ้าจะจับตามใจเจ้าของนี่ก็สิจับนี่ล่ะ934แล้วก็87เนี่ย
อืม
แต่ลูกจะจับให้คือว่ามื้ออื่นเพราะว่าลูกอยากนั่งเบิ่งมื้อแลงนี่ก่อน
อืมยังบ่จับคู่มื้อนี่
เพราะว่า แม่นเพราะว่าลูกเฮ็ดมื้อคืนนี่ก็สินั่งจับรถนั่นมันสิเมื่อยโพด
อืม
ก็เลยว่าสิเบิ่งมื้อแลงนี่ ถ้าฝันดีหรือ นั่งเวลาทำวัตรแล้วนั่งสมาธิอาจจะเห็นดีๆก็สิจับคู่เน้นให้พร้อมคือว่าเน้นให้พร้อมล่ะมื้ออื่น
ครับ
ลูกจะเน้นให้เหมือนที่ว่าลูกเน้นให้งวดเมื่อกี้เนี่ย ลูกเน้นให้งวดเมื่อกี้ เพิ่นได้ทั้งบนทั้งล่างตัว ว่า
อืมโอ้งวดเมื่อกี้นี่ปล่อยจังซี่เนาะ
แม่น แม่นปล่อยแบบนี้ครับว่า
457
เพราะว่าลูกจะย้ำอยู่ตลอดว่า
9291
แม่นย้ำอยู่ตลอดว่าเก้ากับหกเนี่ยตัวเดียวกัน
อืม
ก็เพิ่นก็มี62แล้วก็61แล้วก็ 5แม่นก็57นี่ก็เน้นให้92นี่ก็เน้นให้
ท่อนตัวติ อืม
ที่ว่าขีดแดงไว้ ของงวดเมื่อกี้เนี่ยเพิ่นได้ทั้งบนทั้งล่างตัว
อืม
งวดนี้ลูกก็สิเน้นให้แบบนี้คือเก่านั่นแหละ
ครับ
เพราะว่า57เมื่อกี้ก็ตรงกับเลขคำนวณพร้อมก็เหมือนที่ว่าในนี่เหมือนกัน จะแบบนี้เลย
เลขคำนวณมันตัวใดล่ะเต็งอยู่ตรงกับอยู่ในขันแน่บัด
นี่แหละก็นี่เลยพ่อก็มี4 4ก็มี8ก็มี
อืม
3 4นี่ก็มีในขัน
อืม
แล้วก็6 8นี่ก็มีแต่6กับ9มันจะตัวเดียวกัน เนี่ยมีชุดนี้มีเลย
บ่มีแต่32เนาะกับ52
แม่น
ให้ติด2บ่มีมันเถอะ
แม่นคือว่าติด4ติด6ติด8ติด9ติด7เนี่ยมี
ติดห้าติดห้าบ่มี
ครับติด5บ่มี
คันอาจารย์บ่อ่านเป็นห้า
แม่นก็หากันเบิ่งแบบนึงก็เป็นหาเนาะ
อืม
เอา
ก็เอาก็แปลว่าเลขน้อยตัวลงเนาะ
แม่น
คันว่าอาจารย์ว่ามั่นใจว่า มันสิอยู่ในส่วนของเลขคำนวณก็ตัดออกเลยสามหางก็คือ54 52 5 32 ตัดออกเลยเหลือ34
แม่น
606ก็บ่มีตัวนี้อาจารย์
แม่นนี่60ก็มีว่ะ
บ่แม่น6อยู่ในนี่บ่มี
แต่เบิ่งนึงก็เลข9นั่นล่ะพ่อ
โร9กับ6ตัวเดียวกัน
แม่น9กับ6ตัวเดียวกันพ่อ
อืม
คือว่านี่ล่ะที่ลูกโยงลูกศรไว้นี่ คือว่า ความเป็นไปได้ที่ว่ามันน่าจะมา
ครับ
ของเลขงวดนี้
โอ้ยย่องลูกศรสีเขียวๆไว้หั่น
แม่น
มี48 68
แม่นแล้วก็
52กับ34
แม่น
เนาะอาจารย์เนาะ
ถ้าเบิ่งในขันน้ำมนต์น่ะ ไว้ว่า มันก็จับคู่ออกมาบ่ยากกว่า
ครับ
ถ้าเราบ่สับหลายอยากให้มันน้อยลงก็เพื่อโยมมันทุนน้อย ทุนน้อยก็อยากรอให้ลูกจับให้ ก็รอมื้ออื่นเพราะว่าลูกจะได้มั่นใจถ้าสิจับตามใจเจ้าของ
อืม
ลูกก็สิจับตามลูกฝันได้เพราะว่าลูกฝันได้แล้วมันมีในทั้ง3ตัวในขันพร้อม
โอ้ในส่วนขาที่จับตามใจเจ้าของ
แม่นลูก
อาจารย์ฟันได้ตัวใดก่อนผมก็ลืมนี่
934พ่อ
934เนาะ
แม่น
คันแม่นอาจารย์ที่จับ934
กับ 87แม่นก็
แต่ว่าถ้าเบิ่งมื้อแลงนี่ทั้งก่อน กับตัวใดก่อนอาจารย์
87พ่อ
87
เพราะว่า934แล้วมันก็เหลือแค่87เนาะ
อืมครับ
นี่แหละที่ว่าจะย่อให้น้อยลงเพื่อว่า เพื่อโยมมันทุนหน่อย ใจลูกก็จะเน้นๆให้คู่เดียว3ตัวตรงๆโลดจังซี่เนาะ
ครับ <laughs> เนาะแม่นแล้วเนาะ
เฮาว่าลูกก็บ่รู้ว่าจะออกตัวใดจังว่าล่ะ
ครับ
แต่ก็จะเฮ็ดให้ดีที่สุดนั่นล่ะพ่อ
ครับ
ก็คือว่าได้มาแบบนี้แล้วเพิ่นให้มาแบบนี้แล้วก็จะเฮ็ดออกมาให้มันดี
ครับ
จับออกมาให้มันดีก็พิจารณาให้รอบคอบเบิ่งให้ดีๆจังซี่นะ
อืม
เพราะว่าพูดถึงว่าขันน้ำมนต์นี่ที่ลูกเฮ็ดมานี่มันเข้าทุกงวดไหมพ่อเข้าทุกเทื่อ
ครับ
แม่นบ่พ่อว่าที่ว่าทายมา
แม่นแม่นแม่น
เข้าทุกเทื่อบางงวด
เข้าทุกเที่ยแต่ว่าเราทับบ่ถูก
แม่นบางเทื่อเข้าฮอด3ตัว2ตัวพู้นน่ะ
ครับ
ในตัวเลขขันน้ำมนต์แบบนี้แหละ
ครับแต่ว่าเราจั
แม่นจับคู่บ่ถูก
บคู่มันบ่ถูก
จับคู่บ่ถือซื่อๆพูดถึงว่าเลขขันน้ำมนต์น่ะ
อืม อาจารย์วงให้ในเปียงหันวงไว้ในเปียงหัน
ตัวลูกศร
มันเขียวๆมันเหลียวบ่เห็นไหมอาจารย์วงรถหันตัวมากอาจารย์วงไว้รถนั่นเออนั่น
อ๋อ
เออนั่นเห็นบ่เฮาก็หันมาเฮารออาจารย์วงให้แล้วบัด นั่นอาจารย์เพิ่นก็วง
นี่คือว่าส่วนเล ขคำนวณ ส่วนเลขคำนวณเพราะว่าที่ดูคำนวณมาก็หลายเดือนแล้วล่ะ
ครับ
ที่ว่าเนี่ยเป็นงวดที่สองที่ว่าออกมาให้ทาย
ครับ
แล้วว่าพลาดแค่งวดเดียว ว่าที่ว่าเลขคำนวณ
ครับ
ที่ว่าเฮ็ดมาพลาดแค่งวดเดียว งวดมันมาออก38กับ83น่ะงวดนั้น
อืม
พลาดงวดนั้นล่ะ
ให้ว่าผ่านงวดเดียวเท่านั้นเนาะอาจารย์เนาะ
แม่น
แต่ว่าก็แม่นอยู่ดอกว่า ผู้ขามาไทยก็เรียกขันน้ำมนต์ก็เข้าตลอดอยู่แต่ว่า
แม่น
จับบ่ถูกซื่อๆ
แม่นตัว
จับกูบ่ถูก
แม่นตัวเลขมันเข้ามันถูกพ่อตัวเลขในขันน่ะ
อืมครับ
มันถูกแต่เฮานี่จับคู่ถูกบ่ถูกแค่นั้นล่ะ
อืม
บางคนโยมพ่อโยมแม่เพิ่นจับเองถูกก็มีนะ ว่าอาจจะไปตรงความฝันเพิ่นแหน่หรือตรงกับเลขคำนวณเพิ่นหรือตัวเลขที่ว่าเพิ่นมักเนาะ
ครับ
หรือว่าเห็นจังซี่เราไปจับไว้ซื้อลอตเตอรี่ไว้ก่อนก็ได้
ครับ
ถ้าอยากซื้อลอตเตอรี่เนี่ย ที่ว่าด้วยคำนวณลูกล่างก็มีแล้วในขันน่ะก็มี
ครับ
ที่ว่า ถ้ามักไปซื้อลอตเตอรี่ซื้อตัวนี้ไว้ก่อนก็ดี
ครับ
เพราะว่าบนจะเป็นบนล่างจะเป็นล่างแต่เลขงวดนี้ไว้ว่าถ้าคนมักวิ่งมักหยังให้วิ่งเก้าไว้เด้อ เก้านี่ให้เน้นบนไว้ ล่างนี่ให้เน้นสี่เด้อ
อืม อืม
คันมักเลขวิ่ง
ล่างสี่เก้าบน
แม่น
ว่าเป็นตามาน้ำกันบ่อาจารย์
ถ้า ก็เป็นไปได้เพราะแต่มันดังเกินไปเนาะ
อืม
จะออกได้บ่ล่ะ <laughs> แต่เมื่องวดเมื่อกี้ก็ดังคือกันนี่ก็ออกเครือ
จังหวัดตัว
เนาะแต่บ่แน่แนวมันบ่มีห่างบ่แน่คือกัน94นี่ลูกก็มักอยู่แต่มันดังโพด
อืม
ดังโพดซื้อเป็นจะซื้อยากซื้อบ่ได้เลยบุนี่
ปิ้นหัวเอาพระอาจารย์
นะเป็นหัวเป็น 64เนาะ
ยินหัว
ค่ะ
แม่ เพราะว่าจะก็มีเก้าต้องมีหก
ค่ะ
มัน ตัวใดงวดใดงวดนั้น คันมีศูนย์นี่ต้องมีหนึ่งก็คือจังเนี่ย40ก็ต้องซื้อ41นำ
อืม
ว่าไว้ว่าเพิ่มมาแค่คู่เดียวดีกว่าเสียเนาะได้หน่อยดีกว่าเสีย
ครับ
ถึงมันจะ ถูกแต่มันได้หน่อยก็ดีกว่าเสียก็กันไว้ดีกว่าแก้นั่นแหละ เพราะว่าไว้ว่าย่อมาจาก100คู่เหลือซ้ำนี้มันก็โอ้น้อยลงแล้วเนาะ
โอ้ลอยคูเนาะ
<laughs> เลขตั้ง100คู่เนาะย่อลงซ้ำนี้ก็ถือว่าอันนั้นแล้วล่ะ ว่าก็เป็นแค่แนวทาง ถ้ามื้ออื่นนี่ลูกจะเน้นให้เหมือนที่ลูกเน้นให้คือจั่งงวดเมื่อกี้เนี่ย
อืม
ลูกจะเบิ่งมื้อแลงนี่ก่อน
ครับ
เบิ่งมื้อแลงนี่ก่อนว่าจะแม่นตามที่ว่าลูกฝันได้บ่ที่ว่า934กับ87นี่87นี่มันก็เหลือแค่2ตัวก็เหลือแค่87ถ้าเบิ่งมื้อแลงนี่มาตรงกับที่ว่าเลขลูกฝันแล้วลูกก็สิเน้นให้ตัวนี้เลย ในเลข 3ตัว
อืม จักโมงล่ะอาจารย์มื้ออื่นสิเน้น
ลูกจะเน้นมื้อแลงนี่ล่ะพ่อเน้นมื้อแลงคือว่าลูกทำวัดแล้วลูกก็สินั่งสมาธินี่ล่ะ
อืม
นั่งสมาธิเบิ่งเอา
บ่แม่นหมายถึงว่าสิปล่อยนะอาจารย์
อยู่ในนิมิต โอ้ก็ฉันเช้าแล้วนะพ่อฉันเช้าแล้ว
อืมฉันเช้าแล้วเนาะ
แม่นฉันเช้าแล้ว ผู้ใดมาก่อนลูกก็สิให้ไปก่อนคือจั่งเพิ่นมามื้อเช้าลูกก็
ครับผม
คือว่าบ่ได้นัดเวลาดอกพ่อ
ครับผม
ไปมาก่อนก็คือได้ก่อนจังซี้นะ
ครับ เอา ให้ว่าโอ้สิบ่ได้มานอนอยู่พี่บ่เนาะมื้อแลงนี่เนาะ
โยมแม่เพิ่นมาแต่ตีใดบ่โยมแม่ช่องอิหยังวะแม่สุภา
ครับ
มาแต่เช้า
เอาก็ชัดเจนตัวเนาะอาจารย์เนาะเป็นจังไดก็สิมาติดตามอาจารย์ต่อมื้ออื่นเช้าพุ่นล่ะว่าสิจับคู่ตัวใดเนาะอาจารย์เนาะ
ครับแม่น ครับ แม่นถ้ามักเห็นแล้วมักก็ไปจับไว้ก่อนก็ได้ลอตเตอรี่
อาจารย์ ครับ เอา
ถ้าจะรอมื้ออื่นก็รอลูกจับให้มื้ออื่นก็ได้เพราะว่ามันก็เหลือเวลาอยู่
ครับ
เหลือเวลาซื้อทันอยู่ดอก
อืม
เพราะว่ามันก็เหลือเวลา2มื้อ3มื้อเนาะ
ครับ เอาแล้วตัวเนาะอาจารย์เนาะมื้อนี้เนาะ
ครับ
รบกวนอาจารย์ซ้ำนี้ล่ะครับผม
ครับเอาขอเจริญเจริญเด้อโยมพ่อโยมแม่ในหน้าที่การงานการเงินโชคลาภ
ครับ
เอาคักๆงวดนี้เอานำเพิ่นแหน่
ครับ
<laughs> เนาะ
ครับ
ลูกกันว่าลูกให้บ่ถูกลูกให้ถูกมานี่หลายงวดแล้วเดะบ่เรียกกันอยู่นี่แต่
ครับ
เนาะคือบ่พากันได้แหน่
มันโท่มบัดบ่มักซื่อๆดอกอาจารย์วาสนาไผมัน
แม่นอยู่ดอกแม่นอยู่ดอก
เนาะ
เอา
ครับผมครับ
มันแล้วแต่บุญเนาะว่า
ครับ
แล้วแต่ดวงแล้วแต่ดวง
ครับผม
ไปขอเป็นญาติกับคนซื้อดวงได้ไหมว่า
<chuckles>
<laughs>